ใจนิดนึงว่าแบบแม่แม่มาพื้นที่สีแดงแม่ แม่มาทำอะไรผมก็ถามแม่มาทำอะไร แม่ก็ไปช่วยเขาไปช่วยเขาตรวจก็ภูมิใจในฐานะลูกลูกชายคนหนึ่งนะครับผมที่ที่คุณแม่ก็แบบว่าถึงแม้ว่าอายุเยอะแล้วแต่คุณแม่ก็แบบลุยเต็มที่
ขณะที่เต๋าเศรษฐพงศ์ลุยถ่ายซิทคอมในกรุงเทพก็ส่งใจไปให้คุณแม่ณัชชาเพียงพอที่จังหวัดสมุทรสาครค่ะหลังคุณแม่เป็นพยาบาลอาสาในทีมปฏิบัติการควบคุมโรคติดต่อตัวแทนจังหวัดกาฬสินธุ์ลุยพื้นที่สีแดงเพื่อช่วยสอบสวนโรคโควิด สิบเก้า เชิงรุกในสมุทรสาคร แม้คุณแม่จะเชี่ยวชาญอยู่แล้วเพราะเป็นหัวหน้าแผนกผู้ป่วยติดเชื้อของโรงพยาบาลแต่ลูกชายก็อดกังวลไม่ได้เช็คตลอดทั้งถามไถ่ถึงการป้องกันตัวเองของแม่และสถานการณ์โรคระบาดในมหาชัย ซึ่งจากนี้เต๋าเศรษฐพงศ์จะไม่ได้เจอคุณแม่ไปอีกครึ่งเดือนค่ะเพราะหลังจากเสร็จภารกิจที่สมุทรสาครในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมคุณแม่ของเต๋าต้องกักตัวอีก สิบสี่ วันที่บ้านจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ จึงทั้งเป็นห่วงและภูมิใจที่สุดที่มีคุณแม่เป็นนักรบเสื้อกาว
เขารับอาสาผมว่าเขาก็ต้องก็ต้องขาดขาดบุคลากรเยอะเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ ผู้ป่วยก็เยอะมากนะครับอย่างที่เรารู้กันก็คือแม่บอกว่า วันหนึ่งก็หลักร้อย เกือบเกือบหลักพัน แล้วตอนนี้ก็ยังไปไม่หมดด้วยแม่ก็คิดว่าอาจจะต้องปิดตลาดปิดพื้นที่เพื่อที่จะต้อง ลุยตรวจเต็มที่อย่างเดียวครับแล้วก็ต้องรอผลด้วยแล้วก็ต้อง ดูแลคนป่วยด้วย อันนี้ก็จะมีหลายฝ่ายอะไรเงี้ยครับส่วนคุณแม่ผมก็จะเป็นฝ่ายดูแล แพทย์หน่วยแพทย์ที่ออกไปตรวจแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่ๆทีมแพทย์จากทั่วประเทศไทยเลยครับที่ทำหน้าที่นะครับเป็นนักรบนะครับผมที่จะช่วยให้โควิด สิบเก้า นะครับผมหมดไปจากประเทศไทยนะครับ
ในช่วงเวลาที่มีคนบันเทิงเป็นผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เต๋าเศรษฐพงศ์ก็รู้ดีว่าโรคระบาดไปไวมากและแม่ก็เตือนให้ไม่ประมาทงดกิจกรรมรวมคนเยอะๆและส่วนตัวยังห่วงผลกระทบต่อทีมงานละครหากตัวเองที่เป็นคนเบื้องหน้าเป็นอะไรไปในสถานการณ์นี้จึงพยายามเป็นตัวอย่างที่ดีในฐานะคนหน้าสื่อโดยเชื่อว่าสิ่งที่ทุกคนช่วยกันได้คือการดูแลตัวเองค่ะ